ไอ้ปาร์ตี้ลิสต์ปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยเราเอามาจากไหน เราเอามาจากประเทศเยอรมนี นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คนไทยควรรู้ การที่ ผู้ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีจึงไม่จำเป็นจะต้องเป็นกรรมการบริหารพรรค ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสสนะฮะไม่จำเป็นจะต้องเป็นปาร์ตี้ลิสต์ แต่อย่างใดนะครับเพื่อให้เกิดอิสระและแยกกันระหว่างตุลาการบริหารนิติบัญญัติและ องค์กรอิสระอย่างชัดเจนเพื่อให้เกิดอะไร การคานอำนาจในเชิงการบริหารใครจะได้ประโยชน์มากที่สุดประชาชนจะได้ประโยชน์มากที่สุดจากการคานอำนาจเชิงการบริหารนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่ น่าสนใจฮะก็คงเป็นเรื่องของลุงป้อมลุงป้อมแขวะใครฮะสื่อก็มีการตั้งคำถามหลังจากที่ลุงป้อมฮะ ยืนยันจะลงปาร์ตี้ลิสต์ หมายเลขหนึ่งของพรรคพลังประชารัฐไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนว่านักการเมืองเขาก็เคลื่อนไหวอะไรบ้างแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
แล้วท่านกาเลือกเขาเขาจะไม่ได้อยู่แค่สองปีนะครับ เขามีความคิดจะแก้รัฐธรรมนูญ ขยายเวลาจากล็อกแปดปีเป็นไม่มีล็อกประยุทธ์อยู่อีกอย่างน้อยสี่แล้วอยู่ต่อไปเรื่อยๆดังนั้น ทางเดียวครับที่จะหยุดกลไกอำนาจแบบนี้ทางเดียว ที่จะหยุดรัฐบาลสืบทอดอำนาจชุดนี้ ก็คือพรรคเพื่อไทยต้องชนะให้เด็ดขาดชนะเกินครึ่งชนะให้แลนสไลด์
ถ้าพลังประชารัฐ โดยลุงป้อมได้เป็นรัฐบาลเราจะทำเลยทำเร็วและทำทันทีครับ เพื่อคนไทยและเพื่อคนกรุงเทพทุกคน ผมแค่อยากทำงานนะครับ ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ในพรรคหรือไม่มีพรรคการเมืองที่ไว้ใจผม หรือว่า เอาสิ่งที่ผมอยากทำไปทำเนี่ย ผมจะทำประโยชน์ให้กับคนกรุงเทพได้ไงถูกต้องไหมครับ แต่ลุงป้อม และพรรคพลังประชารัฐให้โอกาสผม ในการคัดเลือกตัวผู้สมัคร ในการหานโยบายมาให้กับพี่น้องชาวกรุงเทพ ผมเคยเป็นทั้งสสเขต เป็นรองผู้ว่ามาสี่ปี รู้ทั้งเรื่องระดับชาติและเรื่องท้องถิ่น เข้าใจดีครับ ว่างบประมาณที่ดูแลพี่น้องชาวกรุงเทพเนี่ยมันไม่พอ ผมถามพี่น้องชาวฝั่งธนเลยครับว่าเคยคุยกับเขตไหมว่าเอาอยากให้ถนนมาลงตรงนี้อยากให้ไฟสว่างขึ้นอยากให้มีรถเมล์มากขึ้นแต่กทมก็ตอบสนองไม่ได้เคยเจอไหมครับ มันจะตอบได้ไงครับในเมื่อท้องถิ่นที่ดูแลกรุงเทพที่มีอำนาจมากที่สุดคือกทมเนี่ย งบประมาณปีหนึ่ง เจ็ดหมื่น ล้าน ฟังดูเหมือนเยอะใช่ไหมฮะ แต่ตัดค่าเงินเดือนไปครึ่งหนึ่ง ตัดค่างบผูกพันหลายอย่างที่ทำไว้ ปีหนึ่งเหลือแค่ สองหมื่น ล้าน จังหวัดใหญ่อย่างกรุงเทพคนอยู่เกินสิบล้านคนรถยนต์มีไม่รู้กี่ล้านคันมอเตอร์ไซค์สามล้านคัน มันจะพอได้ไงถูกต้องไหมครับ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณฮะได้โพสต์ข้อความนะฮะ ลง Facebook บอกว่าเรื่องไม่ลงสมัครปาร์ตี้ลิสต์นะครับผ่าน Facebook Fanpage โดยมีเนื้อหาที่ระบุว่าคนอื่นจะคิดอย่างไร แบบไหนก็ปล่อยให้เขาคิดเขาพูด ผมพูดแต่ในส่วนของผมผมคิดแบบนี้ เริ่มจากการกาบัตรนะฮะเรื่องของบัตรเลือกตั้งสองใบเลือกพรรค กับเลือกผู้สมัครเขต ไม่มีบัตรเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับตัวผมเองต้องการเป็นนายกที่ประชาชนเลือกนะครับถ้าผมไม่มีชื่อลงสมัครรับเลือกตั้งแล้วผมจะแน่ใจได้อย่างไรว่า ประชาชนเลือกผมด้วย นะครับไม่ใช่การกาบัตรเลือกคนอื่นแล้ว ผม เป็นแค่ผลพลอยได้ไม่มีส่วนร่วมอะไรกับการเลือกของประชาชนเลย ผม จึงเลือกที่จะเป็นหัวหน้าพรรค ผู้สมัครสสปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งของพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี เพื่อให้ผม จะได้มีความมั่นใจว่าคะแนนที่ได้มานั้นประชาชนเลือกผม ผมตั้งใจจะเป็นผู้นำในระบอบประชาธิปไตย หาก ไม่มั่นใจว่าคะแนนที่ได้เป็นคะแนนที่เลือกผม ผมจะรู้ถึงความเป็นผู้นำที่สง่า งาม อย่างมั่นใจได้อย่างไร ผมไม่อยากโกหกตัวเองว่ามาจากการเลือก ของ ประชาชน การโพสต์ของพลเอกประวิตรครั้งนี้ก็มีการตีความว่าพลเอกประวิตรแขวะไขว่นะฮะก่อนหน้านั้นนะที่ไม่ลงปฏิริษีก็มีพลเอกประยุทธ์เศรษฐาทวีสินอุ๊งอิง นะฮะแล้วก็มีคนของพรรคเพื่อไทยที่ไม่ลง นะครับในขณะที่โดยส่วนใหญ่ ผู้สมัคร นะฮะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็จะลงปาร์ตี้ลิสต์ด้วย นะครับประเด็นที่น่าสนใจเนี่ย ไอ้ลงปาร์ตี้ลิสต์ไม่ลงปาร์ตี้ลิสต์ นะครับแล้วก็มีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ย มันส่งผลดีผลเสียอย่างไรและที่สำคัญคือเจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญ มีเจตนารมณ์อะไรกันแน่ นะครับผมเรียนหุ้นส่วนฮะ สาเหตุที่มีการเขียนรัฐธรรมนูญไว้แบบนี้ เปิดทาง นะครับให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหรือบุคคลที่ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีไม่จำเป็นต้องเป็นปาร์ตี้ลิสต์หมายเลขหนึ่ง เป็นหลักคิด นะครับที่มาจาก พลเอกเปรมติณสูลานนท์หลักคิดที่เริ่มต้นจากยุคสมัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์ซึ่งพลเอกเปรม ไม่ได้เป็นสส ไม่ได้เป็น ปาร์ตี้ลิสต์ ของพรรคการเมืองใดๆทั้งสิ้น นะแต่ถูกเสนอชื่อถูกเชิญเป็นนายกรัฐมนตรี ผู้เขียนรัฐธรรมนูญจึงเขียนรัฐธรรมนูญเปิดทางให้ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจึงไม่จำเป็นจะต้องเป็นสส แต่ พรรคการเมือง นะครับที่มีแคนดิเดตอันดับสองอันดับสามอันดับสี่หรืออันดับห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเนี่ย ก็จะใช้วิธีการบูลลี่ โจมตีว่าไม่ยึดโยงกับประชาชน นะฮะ นายกรัฐมนตรีไม่ได้ถูกเลือกมาจากประชาชนแต่ความจริงไม่ใช่ นะครับการปกครองของไทยเรียกว่าการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข การเลือกตั้งของไทยเป็นการเลือกตั้งทางอ้อมเป็นหลักคิด ใน ระบอบที่เรียกว่าราชาธิปไตย นะครับต่างจาก ระบอบคอมมิวนิสต์ คอมมิวนิสต์ไม่มีประชาชนเลือกฮะ พรรคเป็นคนเลือกประธานาธิบดีพรรคเป็นคนเลือกนายกรัฐมนตรี นะครับ ในส่วนของประชาธิปไตย หรือการปกครองในระบอบประชาธิปไตยโดยตรงหรือมีประธานาธิบดีเป็นประมุข นะฮะ ประชาชนจะเลือกประธานาธิบดีโดยตรงไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศส ไม่ว่าจะเป็น รัสเซีย ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาเป็นต้น การปกครองแตกต่างกันฮะ ไอ้พวกพรรคการเมืองเด็กที่อ้างว่าเป็นประชาธิปไตยพรรคการเมืองขนาดเล็กกล่าวหาว่าไม่ลงสมัครปาร์ตี้ลิสต์แล้วมันไม่ยึดโยง กับประชาชนนั้นไม่เป็นเรื่องจริงเพราะ มันคนละระบอบการปกครอง เรากำลังเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีเราไม่ได้มีการเลือกตั้ง ประธานาธิบดีและไม่ได้มีการเลือกตั้งพระมหากษัตริย์ไม่ได้เป็นการเลือกตั้งประมุขของรัฐ เราใช้หลักการเลือกตั้งทางอ้อม คือสสเข้าไปแล้วสสจึงโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เข้าใจ นะฮะอธิบายหุ้นส่วนเข้าใจเป็นหลักเจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญเป็นหลักระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขหรือระบอบราชาธิปไตยไอ้ปาร์ตี้ลิสต์ปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยเราเอามาจากไหน เราเอามาจากประเทศเยอรมนี นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คนไทยควรรู้ การที่ ผู้ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีจึงไม่จำเป็นจะต้องเป็นกรรมการบริหารพรรค ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสสนะฮะไม่จำเป็นจะต้องเป็นปาร์ตี้ลิสต์แต่อย่างใดนะครับเพื่อให้เกิดอิสระและแยกกันระหว่างตุลาการบริหารนิติบัญญัติและ องค์กรอิสระอย่างชัดเจนเพื่อให้เกิดอะไร การคานอำนาจในเชิงการบริหารใครจะได้ประโยชน์มากที่สุดประชาชนจะได้ประโยชน์มากที่สุดจากการคานอำนาจเชิงการบริหารนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ไม่มีเพลงไหนที่ยาวพอจะพูดความดีที่พ่อเคยทำ
ขอใช้ชีวิตที่เหลือจดและจำ
จะปีพศใดๆจะเกิดใหม่อีกสักพันครั้งก็คง
ไม่ได้โชคดีอย่างชาตินี้อีกแล้ว ขอเดินตามรอยเท้าที่พ่อเดิน ขอเดินตามตามทางที่พ่อได้นำ จนวันสุดท้าย จะทำดีให้พ่อดู จากบนสวรรค์ จะรักกันให้พ่อรู้ เราสามัคคี เพลงนี้อาจเป็นแค่ เพลง ที่พ่อยังไม่ได้ฟัง แต่จะปลุกและดังก้องในหัวใจ ว่าจะมีชีวิตและใช้ทุกวันเพื่อเป็นคนดี ไม่มีเพลงไหนที่ดีพอจะซับน้ำตาที่ไหลในใจ มีแต่คำที่พ่อเคยสอนเท่านั้น ขอเดินตามรอยเท้าที่พ่อเดิน ขอเดินตามตามทางที่พ่อได้นำ จนวันสุดท้าย จะทำดีให้พ่อดู จากบนสวรรค์ จะรักกันให้พ่อรู้ เราสามัคคี เพลงนี้อาจเป็นแค่เพลงที่พ่อยังไม่ได้ฟัง แต่จะปลุกและดังก้องในหัวใจว่าจะมีชีวิตและใช้ทุกวันเพื่อเป็นคนดี ขอเดินตามรอยเท้าที่พ่อเดิน ขอเดินตามตามทางที่พ่อได้นำ จนวันสุดท้าย จะทำดีให้พ่อดู จากบนสวรรค์ จะรักกันให้พ่อรู้เราสามัคคี เพลงนี้อาจเป็นแค่เพลง ที่พ่อยังไม่ได้ฟัง แต่จะปลุกและดังก้องในหัวใจว่าจะมีชีวิตและใช้ทุกวันเพื่อเป็นคนดีจะขอเป็นลูกที่ดี จะขอเป็นลูกที่ดี จะขอเป็นลูกที่ดี เพื่อเป็นคนดี จะขอเป็นลูกที่ดี เพื่อเป็นคนดี จะทำดีให้พอดู จากบนสวรรค์ จะรักกันให้พอรู้ เราสามัคคี เพลงนี้อาจเป็นแค่ เพลง ที่พ่อยังไม่ได้ฟัง แต่จะปลุกและดังก้องในหัวใจ ว่าจะมีชีวิตและใช้ทุกวันเพื่อเป็นคนดี ขอเป็นลูกที่ดี จะขอเป็นลูกที่ดี จะขอเป็นลูกที่ดี เพื่อเป็นคนดี จะขอเป็นลูกที่ดี เพื่อเป็นคนดี